อยู่ถึงสมองเด้อ
พี่น้อง
อืม อืม
ครับแล้วครับหมู
อืม
บูผักหลายครับเป็นเด็กกุ้งหอยบ่ย่อบ่หอยเนาะ
นี่
นั่นแหละ
อืม
ยังบอกยังห้อง
อืม <laughs>
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีท่านที่กำลังรับชมนะครับช่องครูแดนนี่แล้วก็
เอมี่ Channel ค่ะ
นี่มี Channel วันนี้เราได้อะไรกินครับวันนี้
วันนี้มีตำกุ้งสดแล้วก็ตำป่านะคะ
ตำกุ้งสดกับตำปลาครับพี่น้อง บ่หลายครับหิวเข่า <laughs> ยามบ่ายเนาะ
ค่ะ
ตอนนี้อยู่ริมโขงนะครับจังหวัดหนองคายเอ้ามาลุยกันลวดครับ อู้คักหลายครับหมูพ่อพี่น้อง ใส่มือเลยบ่
อืม
คำแหลบกันนะ
อืม สนามปะ อืม อืม อร่อยค่ะ
มันจอนทำบ่
นี่ค่ะ
ครับ
อืมเป็นข้าวเหนียว อืม
สลัดหมวนนี้ไงนะครับ โอ้แซ่บกลับไปยัง
สลัดกรอบ
โอ้โห สุดยอด
กุ้งก็อร่อยเนาะ สด
อร่อยไหม
ๆเนี่ย
สดไหมเนี่ยกุ้ง สดมาก
สดค่ะ อืม
คักขนาดพี่น้องเอ้ย รสชาติได้
ข้างหน้าก็จะเป็นวิวแม่น้ำโขงนะคะ
อยู่ข้างแม่น้ำโขงนะครับแต่ว่าอยู่ข้างหลังหลังกล้อง ไม่ได้เบิ้ง <laughs> ยอดแสง มาลุยลวดจุดใส่ก็ได้แสบพึ่งเก่า
มานะคะ มากินกันก่อน เครื่องตำมะฮุ่งจะได้ทุกมื้อ
เขาเรียกว่าสายเลือดคนอีสาน
อืมใช่
ขาดยังบ่ได้ก็
ขับไปแดกไม่ได้ค่ะ
ขาดปลาแดกบ่ได้ <laughs> ผมมีซุมือเนาะ
<laughs> แม่ค่ะ
บ่เมนูใดก็เมนูหนึ่ง
ต้มผัดแกงทอด มีทุกเมนู
โอ้ครับ ทางนั้นใส่มือทางนี้ซ่อน
สนุกค่ะ
ครับแล้วครับหมู
ทำในหมักกุ้งค่ะ
สุดยอด
ทำยังไง
บูขักหลายครับเป็นเด็กกุ้ง โอ้ ใส่หลายตัวเนี่ย ไข่เครื่องหลายครับพี่น้อง จังอย่างแน่เครื่อง ลุยอย่างเดียว หอยกับมีหน่อไม้กับมี
สดหนักเลยนะ
ผักอีกบ่ ผักมีเยอะนะครับ ผักลวดดอก
ตำบักหุ่งนี่มากแห้งเลยค่ะ กินได้ทุกมื้อ
อ๋อผัก
ผักเล่นก็บ่ให้เลือก
สุดยอด ยอดครับ เบิ่ง น้องเอ้ย นี่บอกเอิ้นตำซั่วเนี่ย โอ้
มาหาเที่ยวดีค่ะ ขึ้นตำยำบ่าย
ถือหลักอนามัยด้วยเนี่ยมีออย
ทำไม
หอยได้มีออยบ่ล่ะ
อย่างว่า <laughs> บ่ทัน
อ๋อเขาบอกว่า
ไม่ทันไม่ทัน
ให้กินอาหารมีออย หอยมีออยบ่หอยน่ะ
มี
นั่นแหละ หอยเชอรี่มีออยเนาะ อ๋อยังบอกยังห้อง
<laughs>
มานำกันบ่น้อยนี่คือ
พ่อกันข้างทาง
<laughs> คารวะจอดเทียนกันที่ส่วนกันไปกินตำหงเถอะ โอ้ย
อยากให้พี่น้องเห็นริมโขงก็บ่เห็นมันย้อนแสง
เดี๋ยวท้ายคลิป เอาวิวริมโขงให้ เพิ่นเบิ่งท้ายคลิปนะครับ เดี๋ยวท้ายเบิ่งบรรยากาศริมโขง นะครับตอนนี้สุผมนั่งกิน นะครับหันหน้าจะริมโขง ฝั่งตรงข้ามก็เป็นฝั่งลาวนะครับ ฝั่งลาว เดี๋ยวช่วงท้าย ใครเบิ่งบรรยากาศดีดี
แดดตอนบ่าย มันแรงค่ะย้อนแสง อืม กระเทียมกระเทียม สบายด้วย
คักคักคัก หวนผักใจลาย มะเขือเทศนี่บ่ให้ยัง เอาให้เบิด พุ่นน่ะ
ทางนี้สาวใส่ตะกุ้งเด้อ <laughs> ไม่กินน้ำเด้อ
บ่มีสิทธิ์ได้กินน้ำกุ้งเลย
ยังบ่อิ่ม อืม คัก
หิวข้าวอีหลีเนาะนี่เนาะ
อยาก
<laughs>
สุดหนักสุดหนัก
เอาลองมึงดู โอ้ยเขาว่าสดมีเสียงเป็นตาแซ่บเด้เบิ่ง เนี่ยพี่น้อง
สมองเด้อ อืม
นะครับ
มาเหลือพักกันเลย ให้เบิด พักเบิด เสียงว่า
เป็นยังว่าป่ะ
ธรรมศาสตร์ขนาด
โอ้โหครับ ยั่วครับ หยุดบ่ได้ครับพี่น้อง ให้เพชรยังลุย
ทั้งเพชรทั้งแสบ หอยหอยหอย เอาเพื่อไปเห็นหอย มันหลีมันหลี
หอยอีหยังล่ะ
หอยมันหลี
เบิ่งเบิ่งเบิ่ง
ผักหมดเหรอ
เยอะเยอะเยอะเดี๋ยว คำนี้พี่น้อง
ไม่กินไร
เหลือหลาย
ผู้เฒ่าเพิ่นบ่ให้กิน คนผู้เฒ่าเพิ่นบ่ให้กินหอย
แม่นบ่
แม่นเพิ่นให้แต่เด็กน้อยกินก่อน กินหลายมันปวดหัวเพิ่นว่าน่ะ ให้กินเด้อ
ตำราได้นอนนี่วะ ตำราขี้ห่วงบ่เนี่ย
กุ้งมันก็บ่ให้กิน มันมึน
มันแซ่บอ่ะเถอะ อะไรแซ่บกินผู้เดียว
ผู้เฒ่าอักกินนะ มึงจะกินตับมึงจะกินนั่นไก่แล้วไก่น่ะ มันสิมึนค่ะ หมายถึงว่าเจ้าของรักกินย่านหลานกิน
ผู้เฒ่าห่วงกินเตี้ย
ผู้เฒ่าห่วงกิน
เอามาเอาออก ถาดยังไง
เบิดเร็วแท้
เบื่อเครื่องท้องแล้วเนาะ
อืม
กินหลายพอดอกเจ้าก็ได้
คนกำลังโต วัยกำลังโต อืม
เบิ่งน้ำเนี่ยครับน้ำเนี้ย น้ำเนี้ย
อืม
โอ้โห เริ่มจะแสบเลยฮะ
<laughs>
เอากันนะ
ข้าจะบอกบ่อิ่มเด้อ ฝั่งลาวเนี่ยเดินข้ามก็ได้เนี่ย
นี่บ่
อืม
ใกล้ๆเนาะ
แต่ก่อนเนี่ย นั่งเรือข้าม ไม่ได้แบบเป็นสะพานอย่างเงี้ย จ้าง รวมนี่เขาไม่ให้ข้ามแล้ว เขาจับ
ก่อนโควิดเลยใช่ไหม
อืม อืมกุ้งเบิดมันไม่ได้กินกุ้ง
เอาละ
ไม่ได้กินแต่ข้ามเลย
บัดนี้ซื้อแต่กุ้งมาใส่แล้วนะบัดนี้ โอ้ย
คือมะเขือเทศมันจะได้ผิวดี
อยู่แล้วผมอยู่แล้ว ครับพี่น้อง ถ้าชอบกดไลค์ใช่กดแชร์นะครับ
ค่ะ
ช่องครูแดนนี่กับช่องเอมมี่ชาแนลนะครับเป็นช่องใหม่น้องใหม่นะครับ ผู้ใดมักกระดันให้เนี่ยครับในช่องให้ดังคือเขาเนี่ยครับก็จะมีหลากหลายคลิปนะครับ บริเวณกินเฉพาะอย่างเดียว เห็นอะไรก็ท้ายให้มาเบิ่งนะครับพยายามนะครับก็พยายามทำคลิป ที่มัน คุณภาพดีสุดละมาให้พี่น้องเบิ่ง <laughs> เอาละเนาะ
ละ อยู่ซื้อข้าวปุ้นมากินอีก
ถ้าผมปิดคลิปเนี่ยเอาบ่เศร้าเลยครับเลยเนี่ยโอ้ย มีอย่างที่ฝากบ่เนี่ยครับพี่น้องนะ
ค่ะก็ฝากด้วยนะคะช่อง คุณครูแดนนี่กับ ช่องเอมี่ชาแนลนะคะ
ฝากไปแล้ว
ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะให้กับเอ็มด้วย
ชอบกดไลค์ใช่แชร์ไปครับผม
โอเคค่ะ
สำหรับวันนี้นะครับคลิป กินส้มตำตำกุ้งสดกับตำป่าหรือไม่ใช่ตำซั่ว ดูริมโขงนะครับ
ค่ะ
เอาซ้ำนี่เดี๋ยวเฉดเบิ่งบรรยากาศริมโขงนะครับ สบายดีครับสบายดี
สบายดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ นี่ครับบรรยากาศริมโขงที่ว่านะครับ เบื้องครับนี่ กินเลี้ยวครับ <laughs> โอ้ยเนาะ ฟังพุ่นกับฟังลาวนะครับฝั่งลาวนู่น อันนี้จะเป็นฝั่งที่ ติดกับนี่เนาะ พื้นอันนี้ นะครับ
มีฮวกด้วยค่ะมีฮวกด้วย
หัวเอียง
ฮวก
หัวเขียนข้างได้จังเสีย
เหรอ
<laughs>
น้ำใสมากเลยค่ะ ตอนนี้เป็นช่วงน้ำลดช่วงนี้ นั่นน่ะ
เนาะ
สวยมากเลยมีโขดหิน
แล้วก็ขับรถลงมาอย่างนี้นะครับเนี่ยเอารถลงมาเลย กระบอกก็จะเป็นถนนวิ่งนะครับริมโขง นี่ครับได้มาแตะน้ำโขงคักๆนะครับเนี่ย พูดอะฝั่งลาว ฝากใจไปฝั่งลาวอีกแล้ว <laughs> คิดหน่อยได้ขับสาวลาว <laughs>